วิธิจิต ตวเส เน วังปวัต ติยมุดีระโตริโต ดีริโต อีริโต ปวัต ติสังฆโห นามะ สันทิยัน ดา นิวุจ ติ ปุถุจ นา นรับ พันติ สุตตาวาเส สุสัพ บะทาน โส ตาปัน นา จะสะ เก ดา กา มิโน จา ปิปุก กะรัน อิทัง มหัก กะตังปุญญัง ยะถาภู มิววัต ถิตัง จะเน ติสะดิสังปา กังปฏิสันทิป วัต ติยัง อารุปปจุติยาหนติ เหตุ ที่มารุป ปวัต จิตา ปรมารุป ปสันติ จะ ตถากาเม ติเหตุกา รูปาวจระจุติยา อเหตุ สัพพะกามติเหตุมหังกาเมสเววะปะเนตระ ปฏิสันธิภวังกวีทิโย จุติเจหตถาภวันตะเร ปุณสันธิภวังกมิตจะยัง ปริวัตตติจิตตสันตติ ปฏิสังขายปะเนตมัตถุวัง อธิกันตว ปะดะมัตจุตัมบุตัง สุสมุตชินนะสิเนหบันทนา สมะเมตสันติจิรายะสุปบะตา